ไม่รู้
โอ้ย
เฮ้ยคุณถ้าคุณว้ามาก็ดีนะจะได้เจอตัวใหม่ เพราะมัน
ผมก็เจอแหละ
สีเขียว
เจอ raptor
สีเขียวไม่เหมือน
ไม่ดิมันไม่ใช่ raptor นี่
สีเขียวหลังมันแหลมๆอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ ไม่รู้ <laughs> อะไรวะเนี่ยคนเนี่ย
ถ้าคุณไม่มาผมไปแล้ว
เราไม่ได้เจอหมู่บ้านแล้วนี่นะไหนไม่มีคนเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะลูกไดโนเสาร์ไม่ใครจะมาเกิด
ไม่มีคนมีแต่พวกเราเนี่ยสองคนเนี่ย ไม่เรียกสองหน่อดีกว่า
เกิดมาเป็นเพื่อเกิดมาจากบอกไม่ค่อยจริงเลย
อุ้ยนี่เอาไม่หรอ
เกิดมาจากบอกเลย
เอ้ยไม่ใช่แล้วอยู่ก็พุ่งมาอย่างงี้เล่นไม่เป็นพุ่ง
เว้ย โอ้ยปวดไม่อยากอยู่แบบนี้แล้วปวดอยากอยู่ไบโอมปกติ
คุณต้องทำใจด้วยแหละว่าโลกเนี่ยแล้วนี่เราอยู่ใน
โอ้ไม่อยากรู้ไม่
นี่เราอยู่ในยุค1,000 ล้านซิวเซสนะ
ปวดไม่อยากรู้โลกโง่โง่
เราอยู่ในเชียเชียดไม่อะไรวะเนี่ย
ปวดไม่อยากอยู่โลกโง่โง่อ่ะ
อย่างงอแงไปเลย
ปวดไม่ชอบ
ผมเลย20 ตัวได้อยู่เนี่ย
มันมีแต่อะไรไม่รู้ขี้ขี้งง
ไม่ยัง ใครจะไปงอแงเลย
พวกเบื่อ เง
ไปหาอะไรฮะไป
ว่าไม่
ไม่งั้นมาประลองกับผมก็ได้นะ
เนี่ยปอดูประกาศหลังนี้ เดี๋ยวก็เกิดตอนนั้นตาย
มาชมธรรมชาติกันนะครับ ธรรมชาติอันสมดุล สัตว์ใหญ่ไล่ลักเล็กสัตว์เล็กไล่ใหญ่สัตว์ใหญ่ไล่เล็ก
ปว ขี้เกียจ มันมาตีแล้วใกล้ตายเลย
ไดโนเสาร์ใหญ่ไล่ลักไดโนเสาร์ใหญ่ไล่ ไดโนเสาร์เล็กไดโนเสาร์เล็กไล่ไดโนเสาร์ใหญ่ พาไม่แล้วนะนั่นน่ะตายแล้วน่ะ เฮ้ย โอ้ มันช่างสมดุลซะเลยจริง ในทีเล็กที่ตัวโคตรกระเปียกมันฆ่าไดโนเสาร์นั่นเลยวะเนี่ย นี่สินะเขาเรียกว่าสมดุลน่ะ นี่ผมมาที่ไหนแล้วเนี่ยแล้วเราก็หลงทางกันได้เฉยเลย
ช่างมันเถอะ
แล้วหลงทาง
ช่างมัน
เดี๋ยวสิ
ปวกไม่รู้ปวกกลับมาจากไหนปวก
แล้วผมมาที่ไหนผมมาทำไมผมไม่ได้ยังไงน่ะ
ว้าไบโอมมา ไบโอมหิน
เอ้ยหินเนาะดีนะคุณลองไปดูดีมันมีแหลกเยอะด้วยนะ
มา เว้ยไม่สาวอะไรพวกเทจ้า
เฮ้ย <coughs> ต้องพับแล้ว
ฟ้ามันเลยตอนนี้มันใกล้กัดตูดผมอยู่นะฮะ
<coughs> มันเป็น เอาไอเรื้อรังไม่ใช่
อยู่ข้างหลังกันไอ้บู
เอ้ยนี่โสปักนะโสมันเนี่ยปักปักนี่โสจระเข้โคตรตึงโคตรจับ
ใช่ไหม
หรือว่ามันเป็นเพราะไบโอมอะ คนแรก
มันตัวไอ้ไรวะตัวเตี้ยตัวยังมะอุ้ยยังมา
เฮ้ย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 มันผ่าผมไป
โอ้ยนี่มันบ้าอะไรเนี่ยตัวบ้าอุ้ยไบโอมนี่ของตัวอะไรแปลกๆที่ไม่รู้คุณ
เฮ้ย
เฮ้ยตัวนั้นเลย
ตัวมันล่ำเลย
อ๋อตัวที่ผมเหมือนผมรู้จักอยู่
นกนี่เลย นกกระจอกเทศอ่ะ เฮ้ย คุณอย่างนี้คุณหนีไปเนี่ยเสาปากเคมันจะฆ่าคุณ
ใช่เหรอ
เนี่ยเสาปากเคมันจะฆ่าคุณรู้ไหม
เหรอคุณรีบไปจ้ะ
ใช่ เมื่อกี้ผมอินมากเลยอ่ะ
มันก็ ใช่ไหม
เออ
เล่นในไปโอมาแล้วแต่ว่าระวัง
ขอไปนะเมื่อกี้ผมเสียงดัง หัวคุณหูทุกคนคุณจะระเบิดไปเมื่อกี้
เฮ้ย ตัวบ้าเลยอ้วนอ้วน
เดี๋ยวคุณว่านะ
อ้วนเหมือนน้องเฮมเตอร์เลย
ดึงดึง
ปวกก็หาคลิป
แบงแบง แดงแดงแบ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 งแนว
คุณแม่นะผมหิว
อุ้ย
ผมขอฟื้นก่อนไปพักก่อนไหม
กินนกดีไหมอ่ะ
พักก่อนพัก
โอ้ยพักก่อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่
พักไหนอ่ะ
พักบนต้นไม้นี่
อ๋อจริงดิคุณก็กำชิดดีอยู่นะแต่ว่าในสองมันตัวก็ใหญ่อยู่นะ
ไปต้นไหนดีสูงสูงอุ้ยคุณ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยในสองอะไรเนี่ยเฮ้ยไปช่วยไปช่วยไปช่วยเออไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วขึ้นสูงขึ้นสีสูงความคิดคุณดีมาก อุ้ย
ไปปวกดีขึ้นตีตุ้งนี่ก็เก่งนี่
โอ้โหนกโอ้โหในสองนี่ ฉลาดดีนี่แต่พอดีผมฉลาดกว่า พอดีผมเป็นพ่อผมเป็น มนุษย์ไม้ไผ่น่ะ ตัวสูงอ่ะสมองก็สูงด้วย
นี่ ขึ้นมาตรงนี้
สมองไม่ใหญ่แต่สมองสูง
แต่ของปวกสูงกว่านะ
ในสูงกว่า
นะตรงนี้เลย เนี่ยบนนี้เลย คุณนักว่ามาหาผมมา
ข้าอยู่ที่สูงกว่าเจ้า
คุณนักตัวบ้าอะไรอ่ะ
ไหนตัวบ้าอะไรมันต้องไปบ้ายังไง
หัวมันแปลกๆใช่ไหม
ไหนสีอะไรอ่ะสีอะไร
มาเห็นไหม
เฮ้ย
หัวมันเหมือนทรงในนั้นแหละ
ในสองไงเฮ้ย
ทรงผมอะไรก็ไม่รู้ทรงผมมา
เฮ้ยใน